ว้าว <laughs> ฟิลเตอร์สวยนะคุณผู้ชมนะคะ <coughs> ฟิลเตอร์สวยมากๆ ฟิลเตอร์สวยจริงๆ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ไลฟ์สดนะ เดี๋ยวขออนุญาตกดแชร์ให้ตัวเองสักนิดนึงนะฮะใครเข้ามาแล้วกดแชร์หน่อย ทุกคนใครเข้ามาแล้วกดแชร์หน่อยนะฮะกล้องนี้จะใช้เป็นกล้องหลังนะคะ อาจจะไม่ได้ไปมองหน้ากล้องสักเท่าไหร่นะคะ160 180 200 คนดูสวัสดีด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดสรุปโค้งสุดท้ายลาวพัดเอาไว้ให้ ออมสินแล้วก็รัฐบาลไทยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่ง เสียงชัดไหมคะคุณผู้ชมคะเสียงชัดดีไหม ในเดือนหน้านี้นะคะทุกคนนะคะติดตามรายการ ไอติมพามู นะคะจะเริ่ม EP แรกในสถานที่ใด ต้องติดตามกันนะคะจะมีรายการดีๆมาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้วนะคะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะแฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคาสายมูเศรษฐีนี่แหละนะคะก็ไม่ได้ไปไหนไกลก็ติดตามกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไป สัมผัสถึงบรรยากาศหรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละที่ นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะจะเริ่มจาก EP ไหนจะเริ่มจากสถานที่ใดต้องติดตามกันนะคะเสียงชัดดีไหมเอ่ย สวัสดีคุณเหมียวก่อนสวัสดีคุณนันทิตานะคะเสียงชัดนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยไลฟ์สดนี้ทุกคนค่ะ มีหลายๆคนได้ติดตามอาจารย์ไอติมมาแล้วนะคะสำหรับการปล่อย เลขรัฐบาลไทยตั้งแต่วันที่18ที่ผ่านมานะคะรัฐบาลไทยในรอบแรกของปีออกวันที่17ซึ่งนะคะเลขรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่17ที่ผ่านมาเนี่ยแตก79นะคะตัวเจาะของอาจารย์ไอติมก็คือแตก79เพราะว่าฟัน78กับ79มันมา979นะคะ79ไปออกบนนะคะ2ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะก็หลายๆคนก็รับทรัพย์กันไปนะคะพอจบวันที่17ปุ๊บในวันที่18ปล่อยเลย นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการติดตามกันเราปล่อยเราเดินทางมาตั้งแต่วันที่18เป็นต้นมาแล้ว นะคะกับการปล่อยตัวเลขรัฐบาลไทยบางคนก็รีบไปหาซื้อทันบางคนซื้อไม่ได้เพราะเลข8มันดัง เลข8มันค่อนข้างที่จะดังมากๆนะคะ วันนี้ยินดีด้วยนะคะสำหรับ เพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านลาวพัฒนา นะคะฟันรูด2 2ออกนะคะมา3 2นะคะโอ้แต่วันนี้นะคะ ตัวฟันตัวเคาะรัฐบาลไทยเนี่ยไปออกลาวพัฒนาแล้วไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะตามดักมันจะตามเช็คบิลกันหรือเปล่านะคะก็ต้องติดตามกันเนาะทุกอย่างมันมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันสักนิดนึงก่อน800คนดูแล้วอยากจะให้คนดู ครบสัก 1,000 คนดูจังเลย ทำยังไงดีคะคุณผู้ชมคะ ทำยังไงดีเอ่ยนั่นก็คือการกดแชร์นั่นเองนะคะกดแชร์ไปให้เพื่อนๆใน Facebook ของเราได้รู้กันด้วยว่าวันนี้เดี๋ยวมาไลฟ์สดแบบสรุปให้ดูเลยทั้งสองหวยใหญ่พรุ่งนี้ ทั้งออมสินนะคะออมสินจะออกประมาณช่วงประมาณบ่ายสองเนาะช่วงประมาณบ่ายสองนะคะ ช่วงประมาณบ่ายสองสำหรับออมสินแล้วก็รัฐบาลไทยก็จะประมาณแบบตรงๆเลยก็ประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ 16 นาฬิกาเราก็จะลุ้นหวยไทยกันรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์กัน0ยัน89เนี่ยมันไม่มีใครรับแล้วนะคะแต่ว่าทุกคนค่ะ ก็ยังคงมีแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นไม้กันหมาเป็นไม้ตายเนาะไม่ใช่ไม้กันหมาสิเป็นไม้ตายแล้วกันนะคะเป็นตัวตายตัวแทนแล้วกันสำหรับ ชุดแรกที่ปล่อยไปตั้งแต่วันที่18นะคะ
ทุกวันนี้หาคนติดตามเองไม่ได้เหรอคะต้องคนไป
18นะคะอ่ะ 1,000 คนดูทุกคนขาขอกดแชร์สักนิดหนึ่งนะคะอยากจะให้แบบว่าครบสัก 1,500 คนดูเดี๋ยวจะเปิดนะคะเดี๋ยวจะทยอยเปิดให้ดูกันสวัสดีด้วยนะคะทุกคนขา 1,300 คนดูแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะไลฟ์สดนี้เป็นไลฟ์สดสรุปทั้งหมดเลยทั้งออมสินแล้วก็รัฐบาลไทยรัฐบาลไทยมี2ชุดนะคะมี2ชุดมี2สูตรงดดราม่านะคะว่าทำไมมันมี2สูตรคะแน่จริงก็เอาแค่สูตรเดียวไปเลยนะคะซึ่งสูตรแรกมันตรงกับสำนักใหญ่ๆเขา มันซื้อไม่ได้มันให้ไม่ได้ให้ไปแล้วมันซื้อไม่ได้ เพราะเจ้ามือปิดรับ ลอตเตอรี่เกลี้ยงแผงมันก็เลยกลายเป็นว่าคือมันหาซื้อไม่ได้ปุ๊บมันให้ไปแล้วก็ลุ้นแค่ลมเราลุ้นลมคือเราไม่ได้ซื้อเพราะเราซื้อไม่ได้เขาไม่รับอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือบางคนก็แบบว่าอยากจะหาตัวรองมา ลุ้นโชคกันดูซิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะอันนี้พูดถึงรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์มี2สูตรสูตรแรกนะคะสูตรแรกนะคะ สูตรแรกแป๊บหนึ่งนะคะ สูตรแรกของเราปล่อยไปตั้งแต่วันที่12แล้วเอ้ยวันที่18แล้ว นะคะสูตรแรกของอาจารย์ไอติมก็คือฟันที่รูด8นะคะฟันที่รูด8นะคะ ฟันที่รูด8นะคะ87 88และ89 แต่ไอ้ใบนี้แหละคือใบเจ้าปัญหาทุกคน ใบนี้คือใบเจ้าปัญหาเพราะว่าเลข8เนี่ยในงวดเนี้ยมันค่อนข้างที่จะไปตรงกับหลายๆสำนัก เกือบ100สำนักเกือบแบบ 100% ของสำนักนะฮะทุกคนค่ะขอยัดขยับนิดนึง นะคะมันอาจจะไปตรงกับหลายๆสำนักสักนิดนึง ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์หน่อยนะ โอเค อันนี้เป็นสูตรแรกที่ปล่อยไปตั้งแต่วันที่18ที่ผ่านมานะคะ ตัวฟันมันอาจจะไปตรงนะคะเลข8ไปตรงไปทับไป ชนกับหลายๆสำนัก มันก็เลยกลายเป็นว่าบางคนหาซื้อไม่ทันเพราะว่า ทุก แฟนคลับทุกๆสำนักเนี่ยเขาก็ต้องแห่ไปซื้อเลข8กันหมดอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคือมันอั้นหมดมันปิดรับหมดบางที่ก็จ่ายแบบไม่ถึงครึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้จะเอาอีกหนึ่งสูตรมาสรุปให้ดูกันนะคะว่าอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจไม่รู้ว่าสูตรที่2มันอั้นไปแล้วหรือเปล่านะคะแต่ก็ต้องลองวัดดวงกันดูนะคะทุกคนค่ะนะคะ สูตรที่2เนี่ย ทำไว้ตั้งแต่เมื่อประมาณ5วัน6วันที่ผ่านมานะคะลงคลิปไปปุ๊บเนี่ยคนดูยอดวิวทั้งหมดนั้น1,600,000 วิว นะคะ1,600,000 วิวสำหรับสูตรที่2ปล่อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะอั้นหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะสูตรที่2นะคะในเมื่อเราซื้อ8ไม่ได้แล้วเราลองมาซื้อ3ดูสูตรที่2จะเป็นสูตรนี้ เขียนไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยเลย นะคะสูตรที่2จะเป็นสูตรนี้เลย นะคะ สูตรที่2ต้องเข้าแล้ว เพราะฉะนั้นคือใครที่ซื้อ8ไปแล้วลุ้น8ใครที่ซื้อ8ไม่ทันลองลุ้น3ดู นะคะ31 34และ35ลอตเตอรี่ได้895ใบขอให้เฮงๆปังๆขอให้89มา2ตัวล่างก่อนนะคะ ส่วนเลข3ขอให้มา2ตัวบน นะคะขอให้มา2ตัวบนพรุ่งนี้โอเคไหม นะฮะ8ขอให้มาล่างก่อนโซโล่8ก่อน2ตัวล่าง นะคะ เดียนเป็นคนหน้าเก่าค่ะนะคะโอ้โหยินดีต้อนรับหน้าเก่าหน้าใหม่ด้วยนะคะแฟนเพจทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่นะคะ สูตรแรกนะคะลุ้นลมค่ะอาจารย์นะคะโอเคสูตรแรกลุ้นลมนะคะชอบสูตร2ตัวที่ชอบมากที่สุดคือ35 31 34และ35นะคะมี3คู่ด้วยกันนะคะจริงๆแต่เลขเนี่ยไม่ได้แบบให้เยอะเลยให้พอได้วัดดวงกันเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของการที่เราจะเข้าหรือไม่เข้าหรือหลุดหรือไม่หลุดมันเป็นเรื่องปกตินะคะแต่เราเอาความมั่นอกมั่นใจของเราว่าสูตรของเราเนี่ยนะคะลองเอามาแบ่งปันกันดูไม่แน่มันอาจจะมาแค่เลข3ก็ได้ ตัวเจาะมันอาจจะไม่มาก็ได้นะคะ มันอาจจะไปออก383อะไรต่างๆนานานะฮะแต่จริงๆนะในใบนี้สูตร2มันก็มี38นะสูตร2มี38แต่คือขออนุญาตตัด8ออกก่อน เอา8ไปพักไว้ก่อนตอนเนี้ย <laughs> เอา8ไปพักไว้ก่อนทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือทุกคนค่ะถ้าใครชอบวิ่งหรือชอบรูด3วัดดวงกันไปสำหรับคนที่ซื้อเลข8ไม่ทันสำหรับสูตรแรกที่ปล่อยไปตั้งแต่วันที่18นะคะ2ตัวคือ235และ635นะคะทุกคนแคปหน้าจอค่ะตัวที่ชอบมากที่สุดคือลองไปวัดดวงดูสำหรับคนที่งบน้อยคือ35คนที่งบน้อยนะคะ35ลองไปวัดดวงดูนะคะ ลองไปวัดดวงดูนะนี้นะคะทุกคนค่ะเรามาแบบระยะสั้นๆนะคะทุกคนนะคะสวัสดีเจออนนี่ด้วยนะคะส่งตรงมาจาก ลอนดอนนะคะโอเคไปอยู่ลอนดอนมาประมาณร่วมประมาณ30ปีแล้วนะคะแต่เจออนนี่ก็ยังคงอุดหนุนหวยไทยอยู่ตลอดเวลานะคะลอตเตอรี่ไทยนางก็จะลุ้นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนางก็จะลุ้นอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นก็คือเรายังคงรักษาความเป็นไทยอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็น FC ที่อยู่แอฟริกาใต้ FC ที่อยู่ในทวีปยุโรปต่างๆนะคะหรือว่า เกาหลีเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะผีนงผีน้อยต่างๆนะคะที่ชมการไลฟ์สดอยู่นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามคุณยังคงรักษาความเป็นไทยอันนี้ขอชื่นชมเลยนะคะขอชื่นชมเลยเพราะว่า ไปอยู่ที่ไหนปุ๊บคุณก็ยังคงมีความอุดหนุนหวยไทย นะคะพรุ่งนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของเราแล้วก็เริ่มต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความปังเป็นเดือนแห่งความรักนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลจะรักเรานะคะเจ้ามือจะรักเรานะคะแล้วก็ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ไอติมนะคะที่ได้มาจากสูตรแล้วก็ตัวเลขธูปต่างๆทั้งแม่ตะเคียนทั้งองค์พญานาคราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรักเราเช่นเดียวกันเพราะพรุ่งนี้คือเดือนแห่งความรักนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ำคืนนี้ลาไปแล้วทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ใช่รางวัลที่หนึ่งมันไม่มีเพื่อนนะคะ อ่ะโอเคขอยัดกลับกล้องไปปิดเองนะคะเพราะว่าคือมันไม่มีโปรดิวเซอร์